มาถึงอีกประเด็นหนึ่งซึ่งถือเป็นประเด็นใหญ่และกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับคุณผู้ชมครับที่สุดแล้วการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ชุดที่เป็นหนึ่งในคณะของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 64 ได้อนุมัติงบจัดซื้อเรือดำน้ำของจีนอีก2ลำมูลค่า 22,500 ล้านบาท
ค่ะ
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้เป็นผู้ออกมาเปิดเผย คุณยุทธพงศ์เนี่ยบอกว่า คือจริงๆเรื่องนี้เข้ามาที่คณะอนุกรรมาธิการเนี่ย2ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยแขวนไว้ก่อนเพื่อให้ไปตรวจสอบพอครั้งที่2เข้ามาเนี่ยปรากฏว่า ครั้งที่2กองทัพเรือแจ้งว่าจำเป็นต้องซื้อเพราะลงนาม MOU กับจีนไว้ต้องซื้อ3ลำเราทราบนะคือเป็นข่าวมาแล้วลำแรกเนี่ยก็คือใช้งบของปี 60 ซื้อไปแล้วเดี๋ยวได้ปี 67 ได้เรือมาปี 67 อีก2ลำต้องใช้งบปี 64 ทางคณะอนุสอบถามไปว่ายังไม่ซื้อเนี่ยมันจะถูกฟ้องไหม ทางกองทัพเรือก็เลยเอา MOU มาให้ดู ก็พบว่ามันไม่ได้เขียนไว้ใน MOU ว่าลำที่2กับลำที่3เนี่ย ผูกพันถึงขั้นต้องฟ้องร้องแต่ใน MOU กลับเขียนว่า ถ้าเกิดปัญหา ขอให้เจรจากันอย่างฉันมิตรไม่ต้องมีการขึ้นศาลหรือดำเนินคดีต่อกัน ส่วนตัวจึงคิดว่ามันไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อเลยแต่ที่สุดคุณยุทธพงศ์บอกว่าที่ประชุมมีการโหวตออกมา
ค่ะ
5-4 อนุมัติให้ซื้อเรือดำน้ำ โดยในการโหวตครั้งแรกเนี่ยจะไม่มีคุณสุพลก็จะเป็นฝั่งของคุณจิรเดชจากพลังประชารัฐคุณสิริวัลจากประชาธิปัตย์คุณกรณิตจากพลังประชารัฐคุณชยุทธจากภูมิใจไทยจะเป็นพรรค รัฐบาลและพรรคร่วมทั้งนั้นที่เห็นชอบยังไม่มีคุณสุพลแต่ปรากฏว่าเนื่องจากคุณดลเหตระกูลพรรคชาติพัฒนาไม่ได้เข้าประชุมมาเลยทำให้คะแนนมันเท่ากันไง
ค่ะ
ฝั่งไม่เห็นชอบก็จะเป็นพรรคฝ่ายค้านกับพรรคร่วมฝ่ายค้านถูกไหมพอคะแนนไม่เท่ากันจึงให้สิทธิประธานโหวต ประธานก็คุณสุพลพรรคพลังประชารัฐก็เลยโหวตเห็นชอบทำให้ผ่านแล้วครับซื้อเรือดำน้ำ2ลำ 22,500 ล้านบาท
เป็นเรือดำน้ำจีนนะครับ S26T Submarine เนี่ยเพียงหนึ่งลำครับไม่ได้เขียนเลยครับว่า จะต้องซื้อลำที่สอง กับ ลำที่สามทางกองทัพเรือเนี่ยอ้างอย่างเดียวว่าเพื่อความมั่นคงทางทะเลนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางผมเนี่ยก็สู้ว่าขณะนี้เนี่ย มีปัญหาทางเศรษฐกิจรัฐบาลเนี่ย กู้เงินจนตอนนี้เนี่ยเต็มเพดานกู้ไม่ได้แล้วประชาชนเนี่ย กำลังเดือดร้อนนะครับให้เลื่อนออกไปก่อนนะครับยังไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อภายในปีนี้ตกลงกันไม่ได้ก็เลยให้มีการลงมติกัน มันชะลอได้มันเลื่อนได้ครับแต่ว่าเขาจะเดินหน้านะครับอันนี้
คุณผู้ชมครับไม่ได้แปลว่าจะซื้อได้เลยจริงๆขั้นตอนยังมีต่อนะครับคือผ่านในชั้นอนุแล้วเดี๋ยวต้องไปเข้าสู่คณะกรรมาธิการชุดใหญ่อีกชุดพิจารณางบหลังจากนั้นไปสภาอีกสภาก็จะพิจารณาในวาระ2กับวาระ3อีกพอผ่านสภาแล้วก็ถึงไปวุฒิสภาให้ความเห็นชอบอีก
ค่ะ ค่ะ
มันก็ยังมีขั้นมีตอน